เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่หันมาขายของบนโลกออนไลน์นะครับสำหรับ ดีเจเอกกี้นะครับทำแบรนด์สินค้ามีการไลฟ์ขายด้วยตัวเองนะครับและล่าสุดเนี่ย ดีเจเอกกี้นะครับก็ได้โพสต์ตอบคนที่มาแซะนะครับว่าไลฟ์คนดูน้อยว่าวันนี้ไลฟ์อยู่ดีๆก็มีคนมาบูลลี่ว่าเป็นดารามาตั้งนานคนดูไม่กี่ร้อยคนไปให้น้องเขาไลฟ์ดูคนดูเป็นแสนเราก็ได้ตอบกลับไปว่ายินดีที่น้องเขาประสบความสำเร็จจริงๆแล้วก็บอกคอมเมนต์ว่าเราพอใจในตรงนี้เพราะเราไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตคนเรามีความสุขแตกต่างกันและพี่เอกกี้ก็ยังได้บอกอีกว่าเราขายสิบบ้านห้าสิบบ้านเราก็ใช้ชีวิตไปแล้วก็บอกคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่าเราอ่ะไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับใครนะเพราะยังไงก็ไม่มีวันจบเรารู้ตัวเองว่าเราอ่ะพอแค่นี้เรามีความสุขแค่นี้ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครใครที่สำเร็จเนี่ยเราก็ควรยินดีแบบจริงใจให้กับเขาซึ่งล่าสุดนะครับ ดีเจเอกกี้เนี่ยก็ยังโพสต์ยอดขายล่าสุดด้วยนะครับว่าเอาคำบูลลี่มาเป็นพลังไลฟ์ต่อปิดยอดไปแล้ว ห้าหมื่น ขายคนเดียวทำคนเดียวพอใจครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนเอออ่าไม่ธรรมดานะขายออนไลน์ตอนนี้ได้ยอด ห้าหมื่น เนี่ยในขณะที่โลกบนออนไลน์อ่ะโอ้โหพ่อค้าแม่ขายอ่ะเป็นล้านล้านคนอ่ะเธอแล้วเวลาขายชนกันอ่ะโอ้โหลูกค้ามันจะกระจายไงได้ยอดแค่นี้ก็ดีละจ้าพี่เอกกี้เราคิดดีไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแล้วก็ไม่ว่าใครเขาจะขายได้สิบล้านร้อยล้านยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เอกอะแกมีกำลังตรงนี้แล้วก็สินค้าแกอยู่ประมาณแค่นี้แกขายได้ยอดแค่นี้ต่อวันนะอยู่ได้สบายส่วนเอาจริงๆเนี่ยคนที่เข้ามาแซะบางทีก็ต้องดูตัวเองก่อนว่ารายได้รายรับของตัวเองเนี่ยวันนึงเนี่ยเธอทำอะไรแล้ววันนึงเนี่ยเธอได้พื้นๆน่ะรายได้แบบเขาหรือเปล่าไม่ต้องมาแซะหรอกว่าเป็นดารงดาราได้แค่นี้คือยุคนี้มันคำว่าดารามันมีผลได้เปรียบแค่นิดเดียวแต่บางทีคนไม่ใช่ดาราเขามี character ส่วนตัว character เฉพาะแล้วคนอ่ะมันดูแล้วมันแบบเออเฮ้ยให้ความสนใจเอาจริงๆเนี่ยยอดคนแบบนี้ได้มากกว่าความเป็นดาราอีกนะในยุคนี้ไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วดารงดารามันแค่ข้อได้เปรียบแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการไม่บูลลี่ใครเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับในที่สุดก็มีอัลบั้มไทยชุดแรกมาให้แฟนคลับได้ฟังกันแล้วนะครับสำหรับศิลปินหนุ่มแบมแบมนะครับกับอัลบั้มไทยชุดแรก Hometown นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแบมแบมก็ได้ปล่อยเพลงแดนนะครับที่ได้ featuring กับธามไทไปโอ้โหดังมากๆเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับแบมแบมก็ได้ปล่อย MV นะครับ Wondering นะครับมาให้แฟนๆคลับได้ดูกันพร้อมได้คว้าตัวน้องณิชานะครับมาเป็นนางเอก MV ด้วย งานนี้นะครับเชื่อว่าแฟนๆที่ได้ดู MV แล้วเนี่ยต้องยิ้มในความหล่อและความน่ารักเคมีของทั้งคู่นะครับแบมแบมกับน้องณิชาเนี่ยพร้อมกับซีนเด็ดนะครับช็อตจูบที่แบบจะจูบอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีสถานการณ์เข้ามาเปลี่ยนฉากและก็มีช็อตจูบที่สำคัญได้เกิดขึ้นนะครับงานนี้เนี่ยทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยต่างกรี๊ดแทบแสบคอกันไปเลยนะครับหัวใจแทบจะวายไปพร้อมๆกัน